สวัสดีครับพบกับผมยุคลชนข่าวติดตามสถานการณ์ล่าสุดชายแดนไทยกัมพูชาวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารเดินทางสำรวจพื้นที่แนวชายแดนที่ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นะครับเดี๋ยววันนี้ทันข่าวค่ำจะมีรายละเอียดทั้งหมดมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบรวมไปถึงการรายงานสดมาจากช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะครับแต่วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกสถานการณ์ที่กรุงพนมเปญครับเพราะตอนนี้จะเรียกว่าเป็นฝ่ายแค้นหรือจะเรียกว่าเป็นฝ่ายค้านของกัมพูชาก็ตามแต่นะครับมันเกิดการปล่อยข่าว ที่กรุงพนมเปญว่ากำลังมีคณะบุคคลจำนวนหนึ่งพยายามที่จะก่อการยึดอำนาจของตระกูลฮุนโดยนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตเนี่ยจริงหรือไม่จะเกิดการยึดอำนาจจะเกิดการรัฐประหารขึ้นหรือเปล่าซึ่งข่าวเนี้ยมันออกไปในแนวของข่าวเสี้ยมแต่ก็เป็นข่าวเสี้ยมที่มีมูลนะครับเพราะอะไรครับเมื่อวานนี้ไงคุณผู้ชมจำได้ไหม ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ยเป็นเดือดเป็นร้อนมากโวยวายถึงขนาดที่บอกว่ามีนักเคลื่อนไหวพยายามจะสมคบกับประเทศไทยโจมตีแล้วก็ทรยศประเทศชาติอยู่ๆก็เดือดดาลขึ้นมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนอกเหนือจากความพยายามที่จะยื่นฟ้องไปยัง ICJ หรือว่าศาลโลกนะครับฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตกำลังก้นร้อนเพราะกำลังจะถูกยึดอำนาจจริงหรือไม่คุณผู้ชมครับในขณะเดียวกันวันนี้ยุคลชนข่าวจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึก เครือข่ายอาณาจักรบ่อนคาสิโนในประเทศกัมพูชารู้ไหมมีกี่แห่งคุณผู้ชมครับเอาแบบที่นับกันไหวๆนะครับ150 แห่งบ้าไปแล้วคุณผู้ชมครับนี่มันเป็นเมืองบ่อนประเทศบ่อนเนี่ยอย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ่อนทั้งหลายเนี่ยจะกระจายตัวอยู่ตามแนวชายแดนของไทยแล้วก็กัมพูชาการเปลี่ยนเวลาเปิดปิดด่านโดยเฉพาะพื้นที่อารัญญประเทศจังหวัดสระแก้วตามรายงานบอกว่าตอนนี้มีบ่อนหลักๆ10 แห่งนะครับเงียบกริบเงียบเหงากันเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันคุณผู้ชมครับแต่ก่อนอื่นเราไปดู อารมณ์ที่ปั่นป่วนนะเหมือนธาตุไฟแตกของฮุนเซนกันก่อนครับคุณผู้ชมครับจำได้ไหม ตอนแรก ก็โพสต์ Facebook ด่าประเทศไทยหลังจากนั้นก็ปิดค่าการมองเห็นของคนไทยหลังจากนั้นก็กลับมาเปิดอีกล่าสุดปิดอีกแล้วนะครับปิดปิดเปิดเปิดไม่รู้มาอารมณ์ไหน พร้อมกับบอกว่าตอนนี้กัมพูชาได้แต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำเอกสารยื่นฟ้องศาลโลกละ ต้องการสามเหลี่ยมมรกต ปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาเมืองโต๊ะและก็ปราสาทตาควายเนี่ยเป็นของประเทศไทยโดยคณะของกัมพูชาจะมีทั้งหมด15คนนำมาโดยนายปรักสุคนรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือทางต่างประเทศนะครับคือจัดชุดดรีมทีมเลยว่ากันง่ายๆนอกจากนั้นยังมีคณะทำงานย่อยอีก2คณะก็คือด้านกฎหมาย21คนนะครับแล้วก็ด้านการทูตอีก12คนจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ ฟ้องวันไหนยังไม่รู้เลยนะครับคือเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ย คือมีความเป็นไปได้สูงว่าฮุนเซนระแวงครับกลัวจะโดนยึดอำนาจนะ ระแวงทำไมถึงต้องกลัวโดนยึดอำนาจเดี๋ยวจะมีข้อมูลที่น่าสนใจเล่าให้ฟังนะครับพอฮุนเซนเคลื่อนไหวแบบนี้ปรากฏว่าฮุนมาเน็ต ก็เคลื่อนไหวสอดรับนี่ไม่รู้แล้วครับว่าใครเป็นนายกตัวจริงกันแน่นะครับบอกว่าแม้ประเทศไทยจะให้ความสำคัญกับกลไกทวิภาคีหมายถึงการประชุม JBC ในวันที่ 14 มิถุนายนนี้แต่กัมพูชาก็ไม่สนครับเตรียมความพร้อมยื่นฟ้องต่อศาลโลกนะครับพูดทุกวันนะ จะไปฟ้องวันไหนก็ไปฟ้องเลยได้ไหมไม่ต้องมาประกาศทุกวี่ทุกวันแบบนี้ ในขณะเดียวกันนี่แหละครับน่าสนใจฮุนมาเน็ตประณามการเผยแพร่ข่าวปลอมที่พุ่งเป้าโจมตีศักดิ์ศรีและก็ชื่อเสียงของทัพกัมพูชาซึ่งเชื่อว่าถูกเผยแพร่โดยนักการเมืองบางคนและผู้สนับสนุนของพวกเขาผ่านแพลตฟอร์มต่างๆมีนักการเมืองบางคนที่ชอบป่าวประกาศเรื่องความรักชาติแต่เมื่อประเทศกำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากภายนอกนักการเมืองเหล่านั้นกลับดิ้นรนและก็อาสาเป็นตัวแทนของผู้อื่นเพื่อเผยแพร่ข้อมูลโจมตีประเทศของตนโดยเฉพาะข้อมูลเท็จและข้อมูลที่กล่าวเกินจริงสื่อของต่างชาติจงใจเตรียมเอาไว้และก็เผยแพร่เพื่อสร้างความเสียหายในเชิงจิตวิทยาเขากำลังด่าใครครับ ด่าคนทรยศของกัมพูชาคนกัมพูชา ใจไทยอะไรประมาณแบบนี้ คล้ายๆกับว่าเขากลัวอะไรบางอย่างกลัวจะโดนยึดอำนาจมีมูลไหมคุณผู้ชมคิดว่าทีนี้พอกัมพูชายืนยันว่าจะเดินหน้าฟ้องศาลโลกนะครับนักข่าวไปสอบถามคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่าไม่เป็นไรต่างคนต่างทำหน้าที่การจะฟ้องศาลโลกเป็นหน้าที่ของกัมพูชาส่วนไทยมีมติไม่รับเขตอำนาจของศาลโลกตั้งแต่สมัยคุณเศรษฐาทวีสินได้ดำเนินการทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอน เมื่อถามนะครับว่าเหมือนปัญหายังมีหลายจุดที่ยังคุยกันไม่จบแล้วการคุย JBC ในวันที่ 14 มิถุนายนนี้จะเกิดผลหรือไม่คุณภูมิธรรมก็ยอมรับนะครับว่าปัญหามันคงไม่จบทีเดียวต้องใช้เวลาในการพูดคุยและในเวทีของการประชุมจะพูดเฉพาะไอ้ที่เป็นปัญหานะครับส่วนไอ้ที่ศาลโลกนู้นน่ะไม่ต้องพูดต้องเคลียร์กันเป็นส่วนๆเท่านั้นและคิดว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะเป็นข้อตกลงร่วมกันครับ
คือเขาก็ จะไปฟ้องหรืออะไรก็เป็นหน้าที่ของเขาของเราก็คือเราก็ไม่ได้อยู่ในอำนาจศาลโลกตั้งแต่ 2503 และจนถึง 2567 ท่านนายกเศรษฐาก็ได้มีมติยืนยันเป็นมติครม.ก็อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับก็ว่าไปตามกระบวนไม่ละครับเพราะว่าถึงยังไงก็ตามมันไม่จบทีเดียวนะครับมันต้องใช้เวลาคุยแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันเราได้พูดกันแล้วว่าเฉพาะกรณีความขัดแย้งคราวนี้เราต้องการเคลียร์นะครับในเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับก็ต้องเคลียร์กันไปเขาพระวิหารก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวกันนะครับเราว่าอาจจะเป็นบทเรียนบางส่วนได้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วเราจะไม่มาพูดถึงว่าตรงนั้นมันขัดข้องบกพร่องอะไรนะครับแต่ว่าขณะนี้ในเรื่องที่เรามาเจรจาเนี่ยทุกอย่างได้มีการเตรียมการแต่ว่าไม่สามารถพูดได้นะครับ
เอาละฮะคุณผู้ชมครับนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่า ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตดูลุกลี้ลุกลนร้อนรนยังไงชอบกลนะครับเรามีชุดข้อมูลจากคมชัดลึกที่จะเอามานำเสนอว่ากำลังจะเกิดขบวนการยึดอำนาจโค่นล้มตระกูลฮุนที่กัมพูชาเนี่ยจริงหรือไม่นะครับเนื่องจากตอนนี้มีฝ่ายแค้น <laughs> หนักกว่าฝ่ายค้านอีกครับในกัมพูชากำลังก่อปฏิบัติการเสี่ยม ให้สมเด็จเตียบันหักสมเด็จฮุนเซนปล่อยข่าวรัฐประหารฝ่ายต่อต้านย้อนสอนชาตินิยมถล่มรัฐบาลฮุนมาเน็ตนะครับ ป่วนทั้งกัมพูชาฮุนเซนปมถอยทัพฮุนมาเน็ตฉุนถูกหยามเจอสงครามข่าวทุกรูปแบบฝ่ายแค้นย้อนสอนชาตินิยมนะครับคือทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยผมไปเช็คข้อมูลมาแล้วไอ้ที่เขาย้อนปรับกำลังทหารเปลี่ยนท่านอนอะไรนั่นเนี่ยนะครับทำให้ชาวกัมพูชาเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะถึงขนาดปลุกข่าวเรื่องการปฏิวัติยึดอำนาจขึ้นมา ตามรายงานบอกว่ากัมพูชาพลัดถิ่นเดินเกมเสี่ยมให้เตียบันหักฮุนเซนปล่อยข่าวรัฐประหารตระกูลฮุนแท้ที่จริงแล้วสองบ้านใหญ่มีความสัมพันธ์กันแน่นแฟ้นดังที่ทราบกันดีนะครับว่าสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาถนัดเรื่องการเมืองชาตินิยมหลังทหารกัมพูชาปรับการวางกำลังตรงจุดประทะช่องบกกลับเจอกระแสชาตินิยมตีกลับเนื่องจากคนกัมพูชารู้สึกว่ากัมพูชาเสียเหลี่ยมประเทศไทย ไม่ว่าผู้นำรัฐบาลและกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาจะพยายามครั้งแล้วครั้งเล่าออกมาอธิบายไม่ใช่ทหารกัมพูชาถอยแต่เป็นการปรับกำลังเปลี่ยนท่านอนชาวบ้านร้านตลาดต่างรับไม่ได้กับเรื่องนี้ครับนักการเมืองฝ่ายค้านหรือว่าฝ่ายแค้นในกัมพูชาก็เลยฉวยโอกาสโหนกระแสชาตินิยม โจมตีตระกูลฮุนที่ยอมถอนกำลังทหารประเด็นกัมพูชาเสียเปรียบไทยฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาถึงขนาดโพสต์ Facebook ตำหนินักการเมืองในประเทศโดยพยายามเบี่ยงประเด็นนะครับว่ามีนักการเมืองบางคนที่ตะโกนเรียกร้องความรักชาติแต่เมื่อประเทศเผชิญภัยคุกคามจากภายนอกนักการเมืองเหล่านั้นกลับพยายามและก็อาสาเป็นตัวแทนของคนอื่นเพื่อโจมตีประเทศของตนเองนะครับเห็นได้ชัดนะฮะพยายามเบี่ยงกระแส การครองอำนาจในกัมพูชามายาวนานกว่า3ทศวรรษ30 กว่าปีล่ะคุณผู้ชมครับฮุนเซนจึงถูกมองว่าเป็นผู้นำเผด็จการรัฐสภาจากฝ่ายต่อต้าน ที่มีพรรคการเมืองและกลุ่มองค์กรภาคประชาชนให้การสนับสนุนทั้งในและก็ต่างประเทศเมื่อศูนย์อำนาจของตระกูลฮุนเพลี่ยงพล้ำจากการถอนกำลังในครั้งนี้ก็มีนักเคลื่อนไหวต่อต้านระบอบฮุนเซนทั้งที่อยู่ในกัมพูชาและก็ต่างชาติปั่นกระแสชาตินิยมย้อนสอนแทงฮุนเซนว่าทำลายเครดิตของรัฐบาลฮุนมาเน็ต อย่างกรณีโฆษกคณะกรรมการตำรวจพนมเปญได้แจ้งให้สาธารณชนทราบนะครับว่ามีบัญชี TikTok ที่ชื่อว่า Army Richard 310 แล้วก็พิเชษ PGEM ได้ผลิตวิดีโอโฆษณาชวนเชื่อที่มีลักษณะขัดขวางกองทัพเผยแพร่ข้อมูลเท็จปลอมโดยผิดกฎหมาย บุคคลผู้นี้เป็นผู้ชายชาวกัมพูชาครับอายุ 37 ปีแต่เขาเป็นหัวหน้าเครือข่ายเยาวชนกัมพูชาทั่วโลกพูดกันให้เข้าใจง่ายๆก็คือเป็นฝ่ายต่อต้านระบอบฮุนเซนปัจจุบันมีรายงานว่าน่าจะอาศัยอยู่ในประเทศไทยฮุนเซนมาเลยท้าไงว่าถ้าไทยมีความจริงใจต้องจับนายพิเศษคนนี้มาดำเนินคดีที่กัมพูชา สมเด็จฮุนเซนโพสต์ข้อความนะครับว่าขอให้ไทยส่งตัวนักเคลื่อนไหวต่อต้านคนนี้ให้กับทางการกัมพูชาโดยด่วนประเทศชาติกำลังโดนต่างชาติรุกรานแต่คนคนนี้กลับสมคบคิดกับต่างชาติทำลายกัมพูชาถ้าทางการไทยกล้าหาญพอที่จะจับกุมคนคนนี้และก็ส่งตัวให้กับกัมพูชาดำเนินคดีครับ ระหว่างที่เหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาดูคล้ายกับว่าสถานการณ์มันคลี่คลายคุณผู้ชมเชื่อไหมคุณผู้ชมเชื่อไหม มีข่าวลือในกรุงพนมเปญครับว่าอาจจะเกิดการรัฐประหารล้มร้างรัฐบาลลูกชายของสมเด็จฮุนเซนที่มาของข่าวลือดังกล่าวเกิดมาจากกรณีที่คุณภูมิธรรมจำได้ไหมครับได้เชิญพลเอกเตียเซยฮารองนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีกลาโหมมาหารือในค่ายทหารแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระแก้ว ภาพข่าวปรากฏชัดว่าพลเอกเตียเซยฮานั่งคุยกับรองนายกภูมิธรรมทำให้คนกัมพูชาตั้งข้อสงสัยว่าทำไมไม่เจอกันที่ชายแดนแต่พากันไปเจอที่ค่ายทหารของประเทศไทย เหตุที่คนบางกลุ่มในกัมพูชาตั้งคำถามการพบปะกันก็เพราะพลเอกเตียเซยฮาเป็นใครครับเป็นลูกชายของสมเด็จ เตียบันครับอดีตรัฐมนตรีกลาโหมบ้านเขาสมเด็จเยอะสมเด็จบ้านเขาไม่ได้เป็นพระนะคุณผู้ชมครับเป็นผู้มีอำนาจ ตลอดช่วงเวลา10 กว่าปีที่ผ่านมาเตียบันมักจะถูกโจมตีว่าเป็นอดีตนายทหารกัมพูชาที่สนิทสนมกับผู้นำทหารของไทยทั้งในปัจจุบันและก็อดีตจึงมีการปล่อยข่าวนะครับว่าระวังไทยจะแอบหนุนคณะทหารกัมพูชาทำรัฐประหารล้มรัฐบาลของลูกชายฮุนเซน แม้ในความเป็นจริงแล้วฮุนเซนกับเตียบันนับว่าเป็นสหายร่วมรบกันมาตั้งแต่สมัยก่อตั้งองค์กรแนวร่วมโค่นล้มเขมรแดง2 ปีก่อนมีข่าวครับว่าฮุนเซนจะวางมือแล้วก็ส่งต่ออำนาจให้กับลูกชายซึ่งก็มีข่าวแพร่มออกมาว่าเตียบันกำลังจะโค่นลูกของฮุนเซนแต่สุดท้ายทั้งสองตระกูลก็ปิดดีลได้สำเร็จนะครับลูกฮุนเซนเป็นนายกลูกเตียบันเป็นรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหม นี่ครับดังนั้นฝ่ายแค้นที่จ้องเสี้ยมให้ฮุนเซนกับเตียบันแตกแยกกันก็ยังคงมีความเป็นไปได้น้อยนะครับตราบใดที่ทั้งบ้านใหญ่สองตระกูลนี้มีการจัดสรรผลประโยชน์ที่ลงตัวครับโอ้โหเสี้ยมกันหนักเลยถึงว่านะแกโกรธใครก็ไม่รู้นะครับ แต่โกรธใครก็ไม่รู้เนี่ยจะมาลงไทยอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตทีนี้ไปต่อที่บอกว่าผลประโยชน์จัดสรรกันลงตัวในประเทศกัมพูชาผมก็สงสารแต่พ่อแม่พี่น้องชาวกัมพูชายากจนข้นแค้นเข้ามาทำอาชีพขอทานในประเทศไทยเนี่ยไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรี ไร้กินเป็นอย่างมากเลยครับไม่ดูแลพลเมืองของท่านเนี่ยให้ดีเลยนะครับมีแต่ข่าวเรื่องของการจัดสรรผลประโยชน์ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูรายงานวิจัยของศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันและเครือข่ายบ่อนการพนันคาสิโนในประเทศกัมพูชานะครับตามรายงานบอกว่าชนชั้นนำในเครือข่ายนักลงทุนจะประกอบไปด้วย2กลุ่มครับหนึ่งก็คือกลุ่มชนชั้นนำทางเศรษฐกิจซึ่งได้แก่นักธุรกิจท้องถิ่นและนักธุรกิจจากกรุงเทพครับ คนไทย บ่อนเนี่ยเจ้าของคนไทยเยอะคุณผู้ชมครับและก็นักธุรกิจข้ามชาติจากสิงคโปร์กับมาเลเซียครับ งานวิจัยระบุนะครับว่าฮุนเซนมีบทบาทในการออกนโยบายอนุญาตให้เปิดบ่อนคาสิโนและถูกระบุว่าเป็นลูกพี่ของเสี่ยคนหนึ่งซึ่งถูกนิยามว่าเป็นกระเป๋าเงินครับนี่ ฮุนเซนเป็นคนออกนโยบายจัดสรรผลประโยชน์ให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนคุณผู้ชม ทำให้ในปัจจุบันกัมพูชามีคาสิโนโอ้โหคุณผู้ชมนี่มันประเทศคาสิโนของแท้เลยนะครับแล้วทำไมประเทศคาสิโนเนี่ยนี่ประเทศไทยต้องดูเป็นตัวอย่างนะถ้าจะทำ entertainment complex อะ ทำไมมีคาสิโนตั้ง150แห่งประเทศกัมพูชาถึงไม่เจริญครับ ชาวกัมพูชาถึงไม่รวยครับ ทำไมนักลงทุนเท่านั้นกลุ่มชนชั้นสูงเท่านั้นที่ร่ำรวยกอบโกยกันมีคาสิโนตั้ง150แห่งมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนมากกระจุกอยู่ตามชายแดนไทยกัมพูชานี่แหละครับใหญ่ที่สุดก็ปอยเปตตรงข้ามสระแก้ว นักพนันส่วนมาก80%เป็นคนไทยครับ ตามโครงสร้างของอาณาจักรคาสิโนจะมีกลุ่มนักการเมืองไทย นักการเมืองท้องถิ่นของสระแก้วกลุ่มทหารข้าราชการกัมพูชากลุ่มนักธุรกิจต่างชาติกลุ่มนักธุรกิจไทย เห็นไหมครับที่เข้าไปลงทุนทำมาหากินในครั้งนี้ อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่ผมเวลาน้อยในเวลามันจะหมดแล้วเหลืออีก2 นาทีก็เลยยังไม่ได้เจาะลึกลงไปว่ามีกลุ่มทุนชื่อเสียงเรียงนามขนาดไหนที่เข้าไปกอบโกยเห็นยัง150 คาสิโน ประเทศไม่ได้เจริญเลยครับประเทศยัง ด้อยพัฒนา ประชาชนยากลำบาก เนี่ยคุณผู้ชมดูหน้าจอไปพร้อมๆยุคนนี่สิครับ เพราะฉะนั้นที่มีสถานการณ์การปรับเปลี่ยนการเปิดเวลาบ่อนปอยเปตเฮ้ยด่านที่คลองลึก แล้วก็อรัญญประเทศห้ามไม่ให้คนไทยเด็ดขาดเลยนะครับเดินข้ามฝั่งไปปอยเปตอนุญาตให้เฉพาะคนที่ไปทำงานเท่านั้น ล่าสุดคุณผู้ชมทราบไหมบ่อนคาสิโนขนาดใหญ่10 แห่งเอาเฉพาะที่ฝั่งปอยเปตนะครับอันเป็นแหล่งรายได้มหาศาลของสมเด็จฮุนเซนตอนนี้ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าเงียบเหงาอย่างชัดเจนใช้คำว่าเกือบจะเป็นบ่อนร้างไม่คึกคักเหมือนที่ผ่านมาเพราะลูกค้าแต่ละบ่อนล้วนเป็นคนไทย เกือบ 100% น่ะ 80-90% คนไทยล้วนๆเลยครับด้วยเหตุดังกล่าวแต่ละบ่อนจึงทยอยเลิกจ้างพนักงานชายหญิงคนไทยทำให้ทยอยเดินทางกลับมาเป็นระยะระยะแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆนายสองเป็นพนักงานบ่อนคาสิโนฝั่งปอยเปตเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาทำงานอยู่ที่บ่อน ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตัดสินใจแล้วว่าจะกลับมาทำมาหากินที่ประเทศไทยหรือไม่เนื่องจากตอนนี้กลับมาเพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยซึ่งเป็นผลมาจากคำสั่งมาตรการเปิดปิดด่านแล้วก็ห้ามนักพนันข้ามแดนและหลายคนกลัวว่าหากเกิดการสู้รบจะกลับมาลำบากส่วนบรรยากาศในบ่อนคาสิโนฝั่งปอยเปตส่วนใหญ่เงียบเหงาแทบทุกแห่งนะครับ ปิดท้ายกันที่ตัวเลขคดีความเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงออนไลน์การค้ามนุษย์ลดลงเกือบครึ่งหนึ่งหลังจำกัดเวลาเปิดปิดด่านซึ่งเป็นมาตรการจากท่านแม่ทัพภาคที่2นะครับโดยจำนวนคดีเมื่อวันที่6มิถุนายนก่อนปิดด่านพุ่งสูงอยู่ที่ 1,310 คดีวันที่7อยู่ที่ 1,515 คดีแต่พอเข้าสู่วันที่8มิถุนายนซึ่งเริ่มมีมาตรการเกี่ยวกับด่านชายแดนเนี่ยนะครับทำให้คดีสแกมเมอร์ค้ามนุษย์ลดลงเหลือแค่898 คดีลดลงทันที 31.45% นะครับส่วนคนไทยก็เดินเข้ากัมพูชาน้อยลงเช่นเดียวกันจากวันละ 8,000 คนเหลือแค่ 4,000 คนพูดก็พูดก็คือหายไปครึ่งต่อครึ่งทำให้รายได้หลักของกัมพูชาก็คือบ่อนการพนันหายวับ ไปกับตาก็เลยน่าจะเป็นที่มาที่ทางการไทย ขยี้ถูกจุด ก็เลยนำมาสู่ทำให้ทหารกัมพูชา ถอนหรือปรับกำลังพลออกจากพื้นที่แล้วฝ่ายแค้นของกัมพูชาก็เสี้ยม ว่ากัมพูชาแพ้ไทยจนเกิดข่าวลือเรื่องการยึดอำนาจที่กรุงพนมเปญการละครมันก็เป็นเช่นนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ